พี่ต่อครั้งสุดท้ายที่พี่ต่อรู้จักผมเอ้ยครั้งแรกที่พี่ต่อพูดกับผมครั้งแรกเจอผมพี่พูดว่าอะไรนะ พี่ต่อ ต่อ
พอดีอะ
ต่อผมดิพี่ ต่อผม
อุ้ยเห็นแล้ว
ต่อผมดิพี่ครั้งแรกที่พี่เจอผมพี่พูดว่าอะไรนะ
เอ้ามันไม่ใช่อ่ะ
เปล่าเปล่า
เยอะ
ไม่
จบแล้ว
ไม่กดก่อนไม่กดก่อน
ไม่ไม่เรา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 พี่ต่อมาหาเนี่ย
กูว่าจังหวะเมื่อกี้พี่ต่อน่าจะเหงื่อตกอ่ะพี่ต่อน่าจะเหงื่อตกอ่ะ
ร้องไห้ตาไหนวะ
พี่ต่อรวยแล้วพี่ต่อรวยเกินแล้ว ต่อที่ผมพี่รู้จักผมครั้งแรกว่าไงนะ
จัดไปเออย่าให้เสีย
พี่พูดว่าอะไรนะรู้จักผมครั้งแรกอ่ะพี่พูดพี่พูดกับผมว่าอะไรนะ
เออเรียบร้อย
หันทิศทางเหรอหันทิศทาง หน้าคว่ำอยู่ตรงทีนทีเลยเฮีย
ตอนผมมันหมดเดียวอะ
ทำไมดิ ไอ้เหี้ย
เอาโดนซ้ำโดนซ้อน
นั่นดิ
โอ้โห
รอด้วยรอด้วย
นั่นแหละเฮียดีคนอื่นเขาบ้างก็อย่างนี้แหละ
คิว
มันนำเกินนะ นำตั้งเป็นสิบกระเบื้อง
เออ
ไอพี่นี่ว่า
ตูมระเบิด
พี่ต่อครั้งครั้งสุดท้ายที่พี่พูดกับผมว่าอะไรนะ
เอโดนระเบิดปะวะ
พี่มีเกลือกล้วยไหมพี่เอากล้วยมาพี่เอาคลิปหาแล้วกู โอ้โห
อยู่ข้างหน้าด้วย อยู่ข้างหน้า
ก่อนกูยิงก่อนเลย กูยิงก่อนกูยิงก่อนอยู่ไกลเกิน
อ๋อปืนนี้จะใช้ยิงข้างหลังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
เม็ด กูเยอะเหรอ กูถามเธอนะ ไอ้กูยาวเลยทีนี้